ภาวะการแห่ถอนเงินของชาวตรังที่ธนาคารออมสินวันนี้เริ่มคลี่คลาย ขณะที่ธนาคารได้เตรียมเงินสดสำรองไว้สำหรับประชาชนแล้ว หลายหน่วยงานในจังหวัดตรัง เตรียมออกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ล่าสุดในสามอำเภอได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้ว ติดตามรายละเอียดของข่าวได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะวันนี้นะคะจังหวัดตรังก็ยังมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของภัยแล้งนะคะซึ่งก็จะต้องติดตามกันต่อไปค่ะมากันที่ข่าวแรกก่อนนะคะก็ต่อเนื่องมาจากการที่ประชาชนชาวตรังได้ไปทำการแห่ถอนเงินนะคะวันนี้ก็ธนาคารออมสินสาขาตรังนะคะก็เริ่มเข้าสู่ภาวะคลี่คลายแล้วค่ะ ค่ะเช้าวันนี้นะคะที่ธนาคารออมสินสาขาตรังบรรยากาศการแห่ถอนเงินก็เริ่มเข้าสู่ภาวะคลี่คลายแล้วนะคะโดยมีคนมาถอนเงินจำนวนน้อยลงกว่าวันที่ผ่านมานะคะซึ่งนางสิริวัลเกิดผลผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาตรังก็ได้กล่าวว่าสำหรับบรรยากาศภายในธนาคารวันนี้นะคะถือได้ว่าเริ่มกลับเข้าสู่ความคลี่คลายจากการที่ประชาชนได้แห่เข้ามาถอนเงินตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งในวันอังคารที่สิบแปดนะคะถือได้ว่าเป็นวันที่มีคนมาถอนเงินมากที่สุดค่ะโดยธนาคารนะคะได้ปิดทำการในเวลาเกือบ ยี่สิบนาฬิกาของวันวันนั้นนะคะโดยในวันที่ผ่านมาประชาชนก็ได้แสดงความไม่พอใจนะคะเนื่องจากว่าเงินสดมีไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนค่ะเพราะและก็มีการปิดบัญชีล่าช้านะคะในรายของการฝากประจำค่ะเพราะว่ามีรายละเอียดมากกว่าการปิดบัญชีปกติค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางธนาคารก็ได้ทำการแก้ปัญหาด้วยการสำรองเงินสดไว้รองรับประชาชนแล้วค่ะพร้อมกับการชี้แจงและก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เข้าใจว่าขณะนี้นะคะทางธนาคารออมสินก็ไม่ได้ปล่อยกู้ให้กับธกสแต่อย่างใดแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ภาวะคลี่คลายแล้วนะคะจากเรื่องของการที่ชาวตรังไปแห่ถอนเงินในครั้งนี้นะคะมากันถึงเรื่องภัยแล้งนะคะซึ่งตอนนี้หลายอำเภอก็เริ่มเข้าสู่ภาวะภัยแล้งกันแล้วค่ะโดยทางทหารกองพันทหารราบที่สิบกรมทหารราบที่สิบห้านะคะก็ได้นำน้ำนะคะไปช่วยเหลือเรื่องของการอุปโภคบริโภคกันแล้วค่ะ ค่ะพันเอกธนิตพงษ์หงวิไลนะคะผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพยานสดานุประดิษฐ์ตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะก็ได้รับการประสานงานจากนายยงยุทธขาวดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะในการขอรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือประชาชนในตำบลท่าข้ามที่กำลังเดือดร้อนจากภาวะภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจำนวนเก้าหมู่บ้านนะคะและก็มีอยู่ หนึ่งพันหกร้ ร้อยยี่สิบ ครัวเรือนค่ะ โดยประชาชนนะคะก็เดือดร้อนขาดแคลนน้ำเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่ระบบประปาหมู่บ้านใช้งานไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามีน้ำไม่เพียงพอค่ะ ในบางในบางหมู่บ้านนะคะ ไม่มีระบบประปาหมู่บ้าน เนื่องจากว่าเป็นที่สูง ซึ่งอยู่สูงกว่าระบบประปาค่ะ จึงไม่สามารถใช้น้ำประปาได้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ได้รับการร้องขอความช่วยเหลือ จึงได้สั่งการให้ร้อยโทบุญส่งทองมาก รองผู้บังคับกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบห้าค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร พร้อมกำลังพลออกไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้งอยู่ในขณะนี้นะคะ โดยในพื้นที่ตำบลท่าข้ามทางจังหวัดตรังก็ได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้ว ทั้งนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ก็ได้นำน้ำอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือประชาชนแล้วกว่า สองแสน ลิตรค่ะ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เนื่องจากว่าปีนี้นะคะเกิดภาวะแห้งแล้งเร็วกว่าปกติ และก็คาดว่าปีนี้นะคะจะมีความรุนแรง การที่หน่วยทหารนำรถบรรทุกน้ำไปช่วยเหลือตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะกระทบกันทุกส่วนทุกฝ่ายนะคะ ซึ่งจังหวัดตรังก็ได้เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วนะคะ โดยได้ประกาศในสามอำเภอให้เป็นปัญหาประสบภัยแล้งค่ะ ซึ่งก็มีอำเภอเมืองย่านตาขาว แล้วก็อำเภอห้วยยอดค่ะ ค่ะนายอำนวยจันทรัตน์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะ ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตรังในขณะนี้ว่าสถานการณ์ภัยแล้งของจังหวัดตรังยังคงอาจจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยได้ประกาศพื้นที่ภัยแล้งไปแล้วสามอำเภอค่ะ คืออำเภอปะเหลียนที่ตำบลท่าข้าม ซึ่งก็มีประชาชนเดือดร้อนเก้าหมู่บ้าน ประชาชนประสบภัยหนึ่งร้อยแปดสิบครัวเรือนเจ็ดร้อยยี่สิบคนค่ะที่อำเภอห้วยยอดนะคะ มีพื้นที่ประสบภัยสองตำบลค่ะ คือตำบลเขากอบ จำนวนเจ็ดหมู่บ้าน ประชาชนประสบภัยสองร้อยครัวเรือน แปดร้อยคนค่ะ ตำบลบางดีนะคะ จำนวนห้าหมู่บ้าน ประชาชนประสบภัยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครัวเรือน แล้วก็มีประชากรอยู่ ห้าร้อยยี่สิบหก คนค่ะ และอำเภอเมืองนะคะ ก็คือตำบลบ้านโพค่ะ จำนวนห้าหมู่บ้าน ประชาชนเดือดร้อน สองร้อยสามสิบแปด ครัวเรือนค่ะ คิดเป็นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คนนะคะทั้งนี้นะคะ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งแล้วค่ะ เพื่อให้สามารถให้องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ สามารถนำงบประมาณมาใช้ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ได้นะคะทั้งนี้ค่ะ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังก็ได้ประสานงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการนำรถบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคออกช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่ที่ได้ผลกระทบดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่สูง ไม่มีระบบประปาหมู่บ้านหรือว่าน้ำในคลองแห้งขอด ไม่สามารถนำน้ำมาผลิตน้ำประปาเองได้ค่ะ ก็ยังเป็นปัญหาต่อเนื่องมาถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ เมื่อปศุสัตว์จังหวัดตรังก็ได้เตือนเกษตรกรให้ได้นำเตรียมอาหารสัตว์ไว้นะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามในช่วงต่อไปค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเอง ใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติ ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ทั้งระดับชุมชน จังหวัด และประเทศอย่างแข็งขัน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
จังหวัดกำแพงเพชรขอเชิญเที่ยวงานนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระบรมธาตุนครชุมและบริเวณสนามหน้าเมืองหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ร่วมกิจกรรมบวงสรวงอดีตกษัตริยาธิราชณบริเวณวัดพระแก้วอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ชมขบวนแห่นพพระเล่นเพลงที่สวยงามตระการตากว่าทุกปี
ร่วมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ณวัดพระบรมธาตุตำบลนครชุม
เลือกซื้อสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าอุปโภคบริโภคของดีเมืองกำแพงเพชร
ชมการจัดกิจกรรมและนิทรรศการทางการเกษตรการประกวดพืชและสัตว์พันไม้ดอกไม้ประดับการออกร้านนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆ
ชิมอาหารพื้นบ้านในรูปแบบตลาดย้อนยุคนครชุม
ชมการแสดงมหรสพดนตรีคอนเสิร์ตตลอดจนร่วมทำบุญกับร้านมัจฉากาชาด
งานนี้เที่ยวชมฟรี สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ งานประเพณีนพพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วพบกันให้ได้นะคะ
กลับมาติดตามข่าวกันนะคะ ก็ยังค้างกันถึงเรื่องของภัยแล้งนะคะ ซึ่งปศุสัตว์จังหวัดตรังก็ได้เตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ ว่าให้เตรียมเรื่องของหญ้าที่ใช้เลี้ยงสัตว์ เนื่องจากว่าปีนี้อาจจะแล้งนานค่ะ ค่ะนายธวัฒน์อุดมคณารัตน์ปศุสัตว์จังหวัดตรังนะคะ ก็ได้กล่าวว่าในช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีภาวะแล้งยาวนานและก็แล้งจัด จึงขอเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ ให้จัดเตรียมหญ้าที่ใช้เลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้งหรือว่าหญ้าหมัก โดยควรจัดเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันการขาดแคลนอาหารสัตว์ ถ้าหากเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ขาดแคลนอาหารสัตว์นะคะ ก็ให้แจ้งมาที่สำนักงานปศุสัตว์ เนื่องจากว่าทางปศุสัตว์จังหวัดตรังก็ได้ประสานงาน ร่วมกับสถานีพัฒนาอาหารสัตว์ตรัง จัดเตรียมหญ้าแห้งไว้คอยช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน หกสิบ ตันค่ะ และก็หญ้าสดจำนวน สามร้อย ไร่นะคะ คาดว่าจะเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ถ้าหากไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ก็จะแจ้งไปยังสำนักงานปศุสัตว์เขต เก้า จังหวัดสงขลา ซึ่งก็ได้จัดเตรียมหญ้าแห้งไว้คอยช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไว้ด้วยค่ะ สำหรับสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้นะคะ อาจจะรุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงเป็นระยะเวลามากกว่า สอง เดือนแล้วนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อความไม่ประมาท จึงเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ หากเกษตรกรเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือก็ขอให้แจ้งที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือว่าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตรังได้นะคะ ในวันและเวลาราชการค่ะ ก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายนะคะ หลายหน่วยงานก็ได้มีการเตรียมการและก็ป้องกันรวมไปถึงการบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของภัยแล้งนะคะ ช่วงนี้ก็มาติดตามเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นในระดับสากลด้วยค่ะ เมื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะ ได้ร่วมลงนามความร่วมมือกับนายกเทศมนตรีเมืองมินากามิประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในการส่งเสริมความสัมพันธ์และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางเศรษฐกิจท่องเที่ยวการศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็วัฒนธรรมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนายกิตหลีกภัยในองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังและก็มิสเตอร์โยชิมาซาคิชินายกเทศมนตรีเมืองมินากามิประเทศญี่ปุ่นนะคะได้ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือส่งเสริมความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการศึกษาสิ่งแวดล้อมและก็วัฒนธรรมเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์และขยายความร่วมมือในสาขาต่างๆนะคะโดยภายหลังการลงนามคณะจากประเทศญี่ปุ่นก็ได้เดินทางไปทัศนศึกษาดูงานที่กลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีอำเภอนายงนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มทอผ้าลายพื้นเมืองที่เก่าแก่ของจังหวัดตรังค่ะซึ่งถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงระดับห้าดาวของจังหวัดตรังนะคะและก็ได้เยี่ยมชมกลุ่มผลิตภัณฑ์ไม้เทพทาโรที่นำไม้มาแกะสลักเป็นรูปต่างๆอย่างเช่นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นรูปมังกรและก็พยูนนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัตว์อนุรักษ์และเป็นสัตว์ประจำจังหวัดตรังด้วยค่ะรวมถึงท่องเที่ยวถ้ำเลเขากอบอำเภอห้วยยอดที่มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามและก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะซึ่งก็มีถ้ำต่างๆมากมายค่ะโดยเฉพาะถ้ำท้องมังกรมีความเชื่อของนักท่องเที่ยวชาวจีนว่าหากได้ลอดถ้ำท้องมังกรแล้วก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ครอบครัวนะคะและก็การที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนำคณะนายกเทศมนตรีจากประเทศญี่ปุ่นเที่ยวชมสถานที่ดังกล่าวนะคะก็ได้สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะและก็คาดหวังว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของท้องถิ่นตรังนะคะที่ได้มีการพัฒนาและก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการศึกษาไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็มีวัฒนธรรมที่งดงามไม่แพ้ประเทศไทยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน มาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็งด้วยการขวนขวายศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเอง ใช้สิทธิและหน้าที่พลเมืองที่ดีเข้าไปแสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมือง ร่วมตัดสินใจในการใช้ทรัพยากรของชาติ ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ทั้งระดับชุมชน จังหวัด และประเทศอย่างแข็งขัน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
จังหวัดกำแพงเพชรขอเชิญเที่ยวงานนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระบรมธาตุนครชุมและบริเวณสนามหน้าเมืองหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ร่วมกิจกรรมบวงสรวงอดีตกษัตริยาธิราชณบริเวณวัดพระแก้วอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร
ชมขบวนแห่นพพระเล่นเพลงที่สวยงามตระการตากว่าทุกปี
ร่วมพิธีเปิดงานที่ยิ่งใหญ่ณวัดพระบรมธาตุตำบลนครชุม
เลือกซื้อสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าอุปโภคบริโภคของดีเมืองกำแพงเพชร
ชมการจัดกิจกรรมและนิทรรศการทางการเกษตรการประกวดพืชและสัตว์พันไม้ดอกไม้ประดับการออกร้านนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆ
ชิมอาหารพื้นบ้านในรูปแบบตลาดย้อนยุคนครชุม
ชมการแสดงมหรสพดนตรีคอนเสิร์ตตลอดจนร่วมทำบุญกับร้านมัจฉากาชาด
งานนี้เที่ยวชมฟรี สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ งานประเพณีนพพระเล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วพบกันให้ได้นะคะ
ก็กลับมาสู่ช่วงทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังนะคะ วันนี้บ่าวเอกก็มีเรื่องราวของข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากท่านผู้ชมมากมายค่ะ และก็ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถนำข่าวฝากมาฝากประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ทางช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งก็ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไปติดตามกับบ่าวเอกกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนหรือว่าข่าวงานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ เทศบาลตำบลโคกล้อ สอบราคาจ้างหม้อบริการ พนักงานรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการนะครับสำนักงานเทศบาลตำบลโคกล้อ จำนวนหนึ่งงานสามอัตราครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สอง ห้า แปด แปด เก้า ในวันและเวลาราชการนะครับ อบต.บ้านโพครับ สอบราคาจัดซื้อวัสดุงานบ้านงานครัว และถุงพลาสติกใส่ขยะสีดำนะครับ พร้อมสกรีนข้อความ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดอบต.บ้านโพ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด สอง สี่ สี่ สอง ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ อบต.นาทามเนื้อครับ สอบราคาจ้างเมาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบ้านถุงปงถึงบ้านสามแยกหมู่ที่ห้าตำบลนาถามเนื้ออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ในวันและเวลาราชการนะครับ อบต.วังมาปรางเนื้อครับสอบราคาจ้างเมาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายซอยส้มสุกหมู่ที่หกตำบลวังมาปรางเนื้ออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก สอง สอง สาม ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายกันที่ข้าวงานศพครับ กำหนดการฌาปนกิจศพ คุณเมจัน ซี่โปรดหรือว่าแก้วละเอียดนะครับอายุแปดสิบสี่ปีคณะเจ้าภาพครับ จัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดศรีธิชัยหลังสั้นหรือว่าวัดกองเต็งนะครับ เริ่มงานครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเวลา สิบสามนาฬิกา จะเคลื่อนศพไปสู่เมรุและประชุมเพลิงจึงขอกราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรนะครับและท่านที่เคารพนับถือเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณบ่าวเอกนะคะช่วงนี้ไปติดตามเรื่องของราคาสินค้าเกษตรค่ะราคายางพาราวันนี้นะคะยางแผ่นดิบอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบสองบาทค่ะยางแผ่นรมควันชั้นสามนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ค่ะน้ำยางสดนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทค่ะ ส่วนราคาปาล์มน้ำมันนะคะผลปาล์มทลายนะคะวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทยี่สิบสตางค์ค่ะจนถึงหกบาทยี่สิบสตางค์ค่ะผลปาล์มร่วงนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทสามสิบสตางค์ค่ะจนถึงแปดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะและก็น้ำมันปาล์มดิบเกรด เอ นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบสามบาทค่ะ ไปติดตามกันเรื่องของพยากรณ์อากาศของจังหวัดตรังนะคะจังหวัดตรังนะคะวันนี้มีอากาศเย็นและก็หมอกบางในตอนเช้าค่ะกับมีเมฆบางส่วนและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะลมตะวันออกมีความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะแล้วก็ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะวันนี้นะคะอุณหภูมิสูงสุดประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสค่ะวันพรุ่งนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณยี่สิบสององศาเซลเซียสค่ะ ก็ถือว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับเรื่องของภาวะอากาศแปรปรวนโดยเฉพาะในเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็คนชราด้วยนะคะเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างจะ เย็นจัดแล้วก็ร้อนจัดด้วยนะคะวันนี้ทางทีมงานและก็ดิฉันนะคะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ